สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนครับ
ค่ะ
มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ครับ
ค่ะ ญาญ่าพาเพลินค่ะ
เราสองคนก็จะมาขอเว้าถึง
อือฮึ
สี่พระเอกเลยอะ
อื
ของวงการหมอลำ
ม ค่ะ
สี่พระเอกที่เป็นผลผลิตจากหมอลำระเบียบว่าทะศิลป์
อืม
สี่ผู้บริหารวังสีทอพี่น้อง
นี่
เว้าถึงหมอลำวงระเบียบว่าทะศิลป์
ค่ะ
เพิ่นได้รับฉายาว่า วิทยาลัยผลิตศิลปิน ผลิตหมอลำออกมา
อืม ค่ะ
หลายๆคนนะครับผมที่เคยเป็นสมาชิกวงระเบียบวาทะศิลป์แล้วออกมาเติบโต
ค่ะ
หลายคนมาก
อืม
ก็ขอชื่นชมพ่อเอในอย่างหนึ่งพ่อเอเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งหัวหน้าวง เป็นทั้งผู้ให้ให้ก็คือให้ความรู้ให้โอกาส
อืม เป็นครูเป็นครูด้วย
เป็นครูใช่
ต้องบอกว่าพ่อเอเนี่ยคือสุดยอดเป็นบรมครูเลยไปเนาะถ้าเราว่าเนาะเขาเอิ้นว่าเป็นบรมครูหรือหมอลำเลยก็อีกผู้หนึ่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าสร้างสรรค์และผลิตผลงานที่เป็นออกจากบ้านเขาเรียกว่าอะไรอะจากระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเยอะแยะมากมายพี่น้องที่เราได้รู้จักกัน
ใช่อีหลีครับ แม่นครับ
แล้วก็ถ้าที่เราถึงก็คือเนาะสี่พระเอกสี่บอสผู้บริหารหนุ่มรุ่นใหม่ที่เป็นผลผลิตจากระเบียบวาทศิลป์
อืม แม่น อืม ระเบียบวาทศิลป์อีหลีศิลปินของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยบ่ต้องเว้าถึงเลยความสามารถคือ
ค่ะ
ความสามารถดีทุกคนแต่ว่าผู้ใดล่ะที่มีโอกาสเพิ่นก็ต้องไขว่คว้าเอาไว้ก่อนแต่พ่อเอเพิ่นก็บ่เคยปิดกั้นโอกาสนะเพิ่นสนับสนุนลูกๆของเพิ่นตลอดใครมีโอกาสเข้ามาพ่อเอพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่ที่จะออกไปเติบโตในสายทางที่ตัวเองแบบว่าใฝ่ฝันที่ตัวเองเลือกจั่งซี้
ค่ะ ค่ะ แม่น อืม อืมพร้อมสนับสนุนลูกๆแม่นบ่อืม
อย่าง แม่น แม่นครับอย่างเช่นนี่ พระเอกวงน้องใหม่ของเรานี่
อื ม
หมอลำอะไรนะ
ซานเล้าบันเทิงศิลป์
ซานเล้าบันเทิงศิลป์ของพระเอก
บูธ
บูธจักรพันธ์จักรพันธ์ลำเพลินเนาะ
อืม แม่นค่ะ
บูธก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเป็นพระเอกของระเบียบวาทะศิลป์มาก่อน่
แม น
ตอนนี้ก็ออกมาตั้งวงเป็นของเจ้าของแล้วซานเล้าบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ้ยหมอลำปีแรกแต่ทำได้ขนาดนี้คำว่าขนาดนี้นี่คือขนาดใดพี่น้องครับคือเครื่องเสียงเวทีเอย
ค่ะ โอ้โฮ ต้องยอมรับเลยว่าที่ได้ไปเบิ่งเนาะที่ได้ไปเบิ่งสลามเทิงศิลป์ที่มาเล่นอยู่ภูเรือจังหวัดเลยเนาะพี่น้องเนาะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่บ่ได้นั่งสาดเลยพี่น้อง
อืม ครับ อืม
ญาญ่าบ่ได้นั่งสาดเลยพี่น้องยืนไปฮอดแล้วก็ยืนบ่คิดว่าซานเล้าจะทำได้ดีขนาดนี้
อืม
ต้องบอกว่าด้วยตาเขาเอิ้นหยังก็สคริปต์โชว์เขาน่ะแหมมันบ่คือวงอื่นเขาแหม
อืมๆๆๆ ครับผม
มันบ่คือวงหมอลำที่เราเคยไปเบิ่งอื่นๆแล้วเป็นฉีกออกมา
แม่นครับ
ก็คือด้วยเพลงด้วยเครื่องเสียงด้วยเวที
อืมๆ ครับผม
อ่ะก็มีบางอันที่ยังไม่ค่อยเต็มที่เนาะเขาก็เคยบอกไปถึงไปอยู่
อืมก็คือหางเครื่อง
อ่า หางเครื่อง
อา
แดนเซอร์ปกตินี่เขาสมัครเปิดรับสมัครแล้วเพราะว่าปีหน้าเขาเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนรูปแบบเพื่อให้พี่น้องน่ะได้
อืม ครับ
ได้เข้าถึงของซานเล้าได้มากกว่านี้เนาะ
ครับผม
ต้องบอกว่าปีแรกเป็นปีที่ทำดีเลย
อืม
ถ้าเต็ม100ยายาให้70เลยนะถือว่าทำองค์รวมออกมาได้70%
อื มๆๆ ครับผม
ของแบบความสมบูรณ์แบบนะ
ครับผมจะ
ดี
มันจะเหมือนเป็นการเอาผสมผสานระหว่างหมอลำซิ่งกับหมอลำหมู่มาผสมกัน
อา ค่ะแม่น
จะหมอลำ
แม่น
หมู่จ๋าเลยก็ไม่ใช่ จะเป็นหมอลำซิ่งคล้ายๆกับวงของแพรวพราวเลยก็บ่แม่นมันเป็นการแบบ
แม่น แม่น
มันบอกบ่ถูกเนาะแต่ทำออกมาลงตัวได้ดีมากสำหรับวัยรุ่นที่ชอบที่มักเต้ยมักม่วนก็สิว่าอุ๊ยม่วนมักคักแต่สำหรับผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผมแฟนคลับแม่ยกพ่อยกที่อยากนั่งเบิ่งลำเรื่องต่อกลอนก็อาจจะมีความแบบว่าผิดหวังนิดหนึ่ง
แม่น ค่ะ ค่ะ
แต่เชื่อว่าปีหน้าฤดูกาลหน้าซะเราบันเทิงศิลป์ก็น่าจะปรับปรุงอะไรให้มันเข้าล็อกเข้ารอยกว่านี้
อาค่ะ
ได้ก็ฝากด้วยนะครับเด้อซะเราบันเทิงศิลป์ของพระเอกบูจักรพันธ์ลำเพลินแล้วก็เจซีเนาะ
พุทธจักรพันธ์ ค่ะ
ผู้บริหารครับผม
นั่นล่ะคนแรกสำหรับระเบียบจากระเบียบวาทะศิลป์ก็มาเป็นบู๊จักรพันธ์เป็นซันเล้าเนาะ
ครับ อา ครับ แล้วก็มาพระเอกแมนจักรพันธ์
แมนจักรพันธ์
หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์
แฟน นั่นล่ะปี2เนาะ
ปี 2แต่ว่าเว้าถึงแมนจักรพันธ์ก็ปีแรกที่เพิ่นเอาเฮ็ดออกมาก็เจอวิกฤตเศรษฐกิจเนาะวิกฤตโควิดนำ
อืม ค่ะ โควิดเนาะ โควิดกำลังโอ้โฮตูมตามเลยเนาะ
อืม
เขาเรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงมากสำหรับแมนจักรพันธ์ในปีนั้น
แม่นครับ อืม
ในปีที่โควิดกำลังเป็นที่แบบระบาดหนัก
อืม
เรียกได้ว่าทุกธุรกิจกระทบหมดแล้วพอดีแมนจักรพันธ์เขาเรียกว่าลงทุนผิดจังหวะ
แม่น อืมแม่นๆๆ
ต้องบอก เลยว่าลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงสูงมากจริงๆสำหรับแมนจักรพันธ์ปีนั้นที่ทำเนาะก็ต้องบอกว่าทุลักทุเลพอสมควรเนาะ
ครับ ครับผม
ก็สิพอได้ทราบข่าวกันอยู่ว่าก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่แมนจักรพันธ์ก็สามารถพยุงแล้วก็ประคอง
อืม
น้องตัวเองแล้วก็ลูกน้องในวงน่ะสามารถกลับมาเป็นแมนจักรพันธ์หมอลำขวัญใจแฟนปี2ได้เนาะ
ครับ แม่นครับก็ถือว่าดีนะปีนี้ดูจากคิวงานก็คิวงานเยอะถือว่าแฟนๆให้การตอบรับดีมากอา
ค่ะ รู้สึกว่าซื้อสำนักงานใหม่บ่ซื้อที่เฮ็ดสำตั้งสำนักงานใหม่สำหรับแมนจักรพันธ์
อืม ครับผม ครับผม
แม่น
ฟื้นมาครั้งนี้ก็ได้รับการเขาเอิ้นว่า
feedback เหรอกระแสตอบรับ
แล้วก็ได้รับการแบบแนะนำ
อืม อืมค่ะ
จากทางผู้บริหารหมอลำเองจากทางพ่อเอ๊ะเองเจซีนำซี้แหมก็ได้แนะนำในเรื่องของการบริหารนำเออเพราะว่า
อา ค่ะอืม ค่ะ อืมๆๆ
มันวิกฤตเนาะช่วงที่ผ่านมาก็คือโควิดด้วยอะไรด้วยก็ตอนนี้น่าจะเข้าที่แล้วแหละ
ค่ะ อือฮึค่ะ
นี่แหละครับผมจั่งใดก็ฝากหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์ไว้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
เป็นอีกวงหมอลำวงหนึ่งเลยที่หมอลำปีแรกๆแต่ทำออกมาได้ดีมากรับรองว่าพี่น้องนะครับถ้าไปเบิ่งหน้าเวทีแล้วรับรองว่าจะบ่ผิดหวังนะครับผม
ค่ะ อันนี้คนที่2นะคะจากผลผลิตจาก
ครับ ระเบียบว่า
มหาวิทยาลัยจากวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อะคนที่3พี่น้องขาบ่เว้าถึงบ่ได้เลยสำหรับพระเอกนกพงศกร
ครับผม อืม อืมผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคครับพี่น้องนกพงศกรนี่คันเว้าถึงความเก่ง
นี่
ถือว่าเก่งมากๆที่สามารถนำพาวงหมอลำนะครับ ปีที่ 3 เนาะ
ค่ะ
เสียงวิหคเนี่ยปีที่
โอ๊ย
3 ที่ 4 นี่แหละอะ
มาอยู่แถวหน้าเลยนะนี่
อยู่แถวหน้า
มาอยู่แถวหน้าเลยนะ เสียงวิหคนี่
แม่นถือว่ามาอยู่ในวงหมอลำอันดับต้นๆของประเทศได้เลย
แม่น ค่ะ
ตอนนี้หมอลำเสียงวิหคไม่เคยหายไปจากกระแส
โดย
หมอลำเสียงวิหคคือตอบโจทย์
แน่นอน
ตอบโจทย์จริงๆบ่ว่าสิเป็นเพิ่นบ่ว่าเพิ่นจะคิดสคริปต์คิดโชว์หยังออกมาคือทำออกมาได้ดีบ่ได้เฮ็ดลวกๆแหมเฮ็ดออกมาได้ดีแล้วแฟนคลับคือชื่นชมหมดเลย
อืมค่ะ เพราะ
อา
ว่าบ่าวโจ้มักตารางสกริปต์โชว์เขาอืม
แม่นมักผมมักเสียงวิหคอย่างหนึ่งคือมักโชว์มักหยังเพิ่นแล้วเวทีของเสียงวิหคมันจะเป็นเวทีแบบว่าเหมือนนางงามที่ว่า
อา อืม เออเป็นตัวทีเหรอ
มันสิมีแนวยาวออกมาเออเป็นตัวทียาวออกมาแล้วทำให้เรารู้สึกว่าพอเราได้ไปดูอะเราได้สัมผัสกับศิลปินเต็มที่อย่างนก
อา เป็นตัวทีอืม อืมได้เข้าถึง
เดินออกมาเราก็เห็นแบบว่ามันจะเด่นออกมาเลยอย่างงี้ไง
อื้อฮือ
ถือว่าเฮ็ดออกมาได้ดีแล้วขอชื่นชมอย่างหนึ่งที่เพิ่นเลือกนางเอกใหม่
อาค่ะ
นางเอกใหม่ก็คือน้องแพรวธิดา
แม่น
ถือว่าตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะที่ประกาศออกมาว่าแพรวธิดาจะมาเป็นนางเอกหลักของวงกะแอบมีความเป็นกังวลหรือว่าเป็นห่วงอยู่ว่าเอ๊ะน้องจะทำออกมาได้ไหมเพราะว่ามันบ่ตรงกับบุคลิกของน้อง
ค่ะ แม่น แม่นค่ะ
แต่พอน้องสวมบทเป็นนางเอกน้องทำออกมาได้ดีมากขอชื่นชมแพรวธิดาแหน่แพรวธิดาเป็นอีกหนึ่งนางเอกในวงหมอลำนะที่ผมมักที่สุดเลยคือยอมใจในสปิริตของน้องว่าจากที่ปกติอะน้องเป็นสาวหล่อบุคลิกแท้ๆจริงเป็นสาวหล่อแต่พอสวมบทเป็นนางเอกพอรับบทเป็นนางเอกของวงนะน้องทำออกมาได้ดีมากขอชื่นชมเลยครับนี่
อือฮึ จริง แม่น อืม จริง ต้องยอมรับนะคะ
ครับผม
สำหรับเสียงวิหค กระแส drama อิหยังก็คือเยอะแยะมากมาย
แม่น
ทั้งเรื่อง ดินฟ้าอากาศเอย อิหยังเอย ถูกยกเลิกงานแหน่
อืมๆๆๆ
อิหยังแหน่ แต่ก็สามารถ
ครับ
นก พงศกร บอสนุ บอสนก
อืม
ก็สามารถ พาทีมน่ะฝ่าวิกฤต ฝ่า drama ออกมาได้เนาะ ต้องยอมรับเลยว่ามีผู้บริหารที่เก่งจริง
แม่นครับ
ๆอืมเนาะ
อืมนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ฝากด้วยนะครับฝากหมอลำเสียงวิหคของนกพงศกรนะครับผม
ค่ะ คนที่ 3 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อา
ที่มาจากระเบียบวาทะศิลป์
ครับ
แล้วก็มาก่อตั้งวงอะ
อืม
คนสุดท้ายพี่น้องขา
ครับผม สุดท้ายเป็นไผเอ่ย
โอ้สิเป็นไผได้เออ
อ้ายใหญ่อ้ายใหญ
พี่ให่ญ่เขา
นั่นก็คือพระเอก
บอยศิริชัยใจเกินร้อย
บอยศิริชัยหัวหน้าวงหมอลำใจเกินร้อยครับพี่น้อง
แม่นค่ะ
บอยศิริชัยนี่เอิ้นได้เลยว่าเป็นคนที่เว้าม่วนเว้าเพราะเอาแฟนคลับอยู่
จริง โอ้ เราไปเบิ่งบ่อยเนาะ
เว้าถึงเรื่องการบริหารของบอยศิริชัย
ค่ะ
บอยศิริชัยเลาสิเป็นกันเองกับลูกน้องเลาเดะ
ค่ะ
อาเลาจะบ่ค่อยถือตัวแบบนี้อะคือลูกน้องเวลามีหยังลูกน้องก็จะกล้าเว้านำกล้ามาปรึกษา
ก็อืม แม่น
แล้วเป็นหมอลำปีที่7แล้วนะครับผมหลังจากที่บอยศิริชัยน่ะออกมาจากระเบียบวาทะศิลป์เนาะแล้วก็ออกมาเติบโตออกมาสร้างวงของเจ้าของถือว่าบอยศิริชัยเก่งอีหลีที่สามารถนำพาวงหมอลำใจเกินร้อยมาอยู่ในอันดับต้นๆของประเทศเลยอันดับต้นๆเลยนะที่คิวงานอยู่อันดับแรกเลยเพราะว่าหยัง
แม่นค่ะ โอ้โฮ ต้นเลยนะ คิวงานทุกวันน่ะทุกมื้อ
คิวงานเต็มทุกมื้อ
คิวงานมีซุมื้อพี่น้องคะสำหรับหมอลำใจเกินร้อยต้องบอกว่า
อืม ครับผม
บอยศิริชัยจากตอนแรกเนาะที่ยังบ่ทันได้เปิดตัวว่าคบกับแอนอรดีเนาะเขาก็ดังของเขาอยู่แล้วแหละแต่พ่อมาเปิดตัวว่าคบหาดูใจกับแอนอรดี
อืม ครับ ครับ อาๆ ๆ ๆ ๆ
จนกระทั่งมีข่าวคราวแล้วก็มีแต่งงานกันเนาะ
อืม
ก็เลยเฮ็ดให้ใจเกินร้อยนี่ อู้ฉันว่า top three เลยนะของหมอลำจริง
จริง
top three เลยให้
ให้ท็อปเลย ให้อยู่อันดับต้น
top three เลยอ่ะให้
ๆเลย
top three เลย
แต่ถือว่าเก่งนะ ทำมายังไม่ถึง 10 ปี แต่ประสบความสำเร็จขนาดนี้แฟนคลับรักและก็สนับสนุนขนาดนี้
มาก อืม
แล้วแฟนคลับใจเกินร้อยอะจะดีอย่างหนึ่งคือว่า
บ้าน AB เนาะ
แฟนคลับบ้านฮัก AB เพิ่นพร้อมที่จะฮักแล้วก็ปกป้องศิลปินของเพิ่น
support เนาะ
ซัปพอร์ต ไม่ว่าใจเกินร้อยทำอะไร คือแฟนคลับก็เห็นดีเห็นงามเบิด
แม่นค่ะ
เนื่องด้วยจากหน่วยนำบ่ว่า เขาเอิ้นว่าเพิ่นเชื่อมั่นในบอย ศิริชัย
อือฮึ
และว่าบ่ว่าบอย ศิริชัยจะเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็คือมันมีความเชื่อมั่นตรงนี้อยู่แล้ว แล้วเขาทำให้แฟนคลับก็คือ เขาเอิ้นว่าบ่ได้ลังเลใจที่จะเทใจให้บอย
อาค่ะ
ศิริชัยแล้วก็แอน อรดีแหม
อืม
อา
ขนาดเรายังบ่ลังเลใจเนาะกับการ
แม่น
ที่จะตัดสินใจไปดูเขาเพราะว่าใจเกินร้อยเป็นคณะที่เราไปดูบ่อยที่สุดเลยเนาะ
อีหลี อีหลี อะ เว้าได้เลยว่า
แม่นใจเกินร้อยเราไปเบิ่งบ่อยที่สุด
ฤดูกาลนี้ใจเกินร้อยเป็นคณะที่พวกเราไปดูบ่อยที่สุด
ไปดูบ่อยที่สุด
แล้วก็ถือว่าบ่เคยผิดหวังจักรอบ
แม่น
อา อีหลี
มีอยู่ครั้งหนึ่งเราให้บ่เต็มเพราะว่าแอนอรดีไม่มาวันนั้นไงเอ
อืม อ๋ออืม
อ ก็ต้องบอกว่านี่แหละพี่น้องขาเป็น4หนุ่มหล่อที่ออกมาจากคณะระเบียบวาทศิลป์ซึ่งมาจากการฟูมฟักของพ่อเอ๊ะเนาะ
อืม ครับผม
พ่อเอ๊ะก็คอยฟูมฟักเป็นทั้งครูเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งอาจารย์เป็นทุกสิ่งทุกอย่างผู้ให้คำปรึกษาจน
แม่นครับ
ลูกๆเนี่ยอยากจะไปก่อตั้งเติบโตอยากไปเป็นคณะของตัวเอง
อืม
คุณพ่อก็คอยสนับสนุนมาโดยตลอด
แม่นครับ
ลูกจะล้มล้มบ้างเขาเรียกว่าอะไรล้มลุกคลุกคลานพ่อคอยพยุงมันในวันที่เจอปัญหาก็ยังมีพ่อเอ๊ะ
อื ม ๆ ๆ ๆครับ ครับผม
คอยช่วยสนับสนุนไม่ว่าจะด้วยทั้งเขาเรียกว่าอะไรกำลังใจเนาะเธอเนาะอืม
อืม ครับผม นี่ล่ะพี่น้องก็คือ เป็นบรมครูจริง
จริง
ๆ เป็นตัวอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดีของวงการหมอลำเลย ก็คือพ่อเอ๊ะนี่ล่ะอีหลี
ค่ะพ่อเอ๊ะระเบียบวาทะศิลป์
อืม
รู้สึกซาบซึ้งแทนว่าการที่เขาเรียกว่าอะไรหัวหน้าวงจากหัวหน้าวงคนหนึ่งเป็นครูก็คือพ่อเอ๊ะ
แม่น ครับ ครับผม
แล้วส่งลูกชายทั้ง4คนไปถึงฝั่งฝันโดยมี
ครับ
อาจคนนี้อาจจะยังเขาเรียกว่าอะไรอาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จมากแต่ก็ถือว่าไปส่งลูกถึงฝั่งแล้วคือมีคณะเป็นของตัวเองถูกไหม
ครับผม แม่นครับ
มีคณะมีอะไรมีวงเป็นของตัวเองลูกทั้ง4คนไปเติบโตในแบบฉบับของตัวเอง
อืม
ความภูมิใจของคนเป็นพ่ออะเนาะ
แม่น อีหลีความภูมิใจของคนเป็นครูด้วย
อืม
เพิ่นคงจะภูมิใจคักเนาะ
ใช่ค่ะ
ภูมิใจกับลูก
แม่นแม่น
ๆเนาะ และจั่งใดก็ขอขอบคุณพ่อเอ๊ะนะครับผมที่สร้างสรรค์ผลงานผลิตศิลปิน
ค่ะ
ผลิต เขาเอิ้นว่าพระเอกนางเอกหมอลำให้ออกมาให้
ค่ะ
ออกมาให้
ให้พี่น้องชาวไทยเนี่ยแหมให้พวกเฮาเนี่ยแหละ
ได้
FC พี่น้องชาวไทย
ออกมาได้รับชมเนาะทำให้พวกเราก็มีความสุขไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้วัฒนธรรมประเพณีของภาคอีสานอย่างหมอลำเองนี่คือ
แม่นค่ะ
สืบสานต่อไปแบบว่าอีก100ปี1,000ปีแหมครับอืม
ค่ะ ชั่วลูกชั่วหลาน แล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้ง 4 หนุ่มที่เราพูดมานะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นบูธจักรพันธ์ แมนจักรพันธ์
ครับ ครับ
นกพงศกรแล้วก็บอยศิริชัยเพราะว่าทั้ง
นกพงศกร ครับ
4 หนุ่มหล่อก็คือเขาเรียกว่าสืบสานเจตนารมณ์ของพ่อเอก็คือแผ่ขยายวัฒนธรรมศิลปะภาคพื้นอีสานเราต่อไปเรื่อยๆเนาะ
อืม ครับผมแล้วก็คือพอมาเห็นปีนี้แล้วรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีทองของหมอลำ
แม่น แม่นค่ะ
หมอลำทุกวงมีแฟนคลับเยอะขึ้น มีคิวงานเยอะขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งหมอลำอะมันจะมีแขนงใหม่ออกมาก็คือออนไลน์
ค่ะ
เมื่อก่อนนะเราอยากไปเบิ่งหมอลำเราก็จะเบิ่งอยู่แค่ไปเบิ่งหน้าเวที
แม่นค่ะ
แล้วก็อาจจะมีแผ่นซีดีบ้าง แต่ยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลยุคเขาเอิ้นว่ายุคเทคโนโลยี
สมัยแต่กี้ ค่ะ แม่นค่ะ
ยุค 5G
ยุค Social เนาะ ยุค Social
แม่นหมอลำหลายๆคณะก็คือสามารถนำเอาอย่างไลฟ์สดกลุ่มปิดเอา Social มาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะให้แฟนคลับเข้าถึงแล้วก็ได้รับชมกันด้วยถือว่าเก่งอีหลีครับผม
Social มา ช่องทาง แม่นค่ะ แม่นค่ะ อ่ะ ขอฝากทั้ง4วงนำด้วยค่ะบ่ว่าสิเป็นสารบันเทิงศิลป์
ครับผม
หมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์นะคะ
ครับผม แล้วก็หมอลำเสียงวิหค
ค่ะเสียงที่พล
นกพงศกร
แมนค่ะ แล้วก็หมอลำใจเกินร้อยนะคะ บอยสิริชัยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม เฮากะ เฮาทั้งสองคนนะครับก็ขอฝาก
ฝากระเบียบวาทศิลป์ด้วยค่ะ
แล้วก็หมอลำบรมครูเนาะหมอลำมหาชนหมอลำดาราคือระเบียบวาทศิลป์
ค่ะ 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 แม่นค่ะ
หมอที่เพิ่นทั้งหาวงนี่เนาะแล้วก็หมอลำทุกๆวงนะครับผมก็คือเขาสร้างสรรค์ผลงานสร้างความสุขสนุกสนานให้พวกเฮาทุกคนนะครับผมจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้หมอลำทุกๆวงด้วยนะครบขอให้มีแฟนคลับหลายๆ
แม่น ค่ะ คั่ะ
มีแฟนคลับ FC รักแล้วก็สนับสนุนแบบนี้ตลอดไปขอให้คิวงานหลายๆฤดูกาลหน้านะครับผมสำหรับมื้อนี้ครับเราสองคนครับก็สิขอกล่าวคำว่า
แม่นค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ